สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณแม่ขอเมาส์นะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของการเข้าไปพบลูกค้าครั้งแรกนะคะ ห้ามพูด พี่มีประกันหรือยังคะ พี่ซื้อประกันกับหนูไหม ห้าม ห้ามพูดเด็ดขาดนะคะ คำพูดนี้อย่าหลุดออกมาจากปากของเราเด็ดขาดนะคะ เอาละค่ะ จะบอกอย่างนี้ค่ะ ลูกค้าเนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ลูกค้าเรารู้จัก กับลูกค้าที่เราไม่รู้จัก แต่ละกลุ่มเนี่ยวิธีการพูดเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เอ่อ จะบอกแบบนี้ว่าการที่เราจะคุยกับใครนะคะ สักคนหนึ่งเพื่อที่จะขายประกันชีวิต คุณต้องเริ่มต้นที่การสร้างความสัมพันธ์ก่อนนะคะ นั่นก็คือการสร้างความคุ้นเคยนั่นเอง ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าคุ้นเคยกับเราก่อน ก่อนที่จะมาให้ข้อมูลอะไรกับเรานะคะ ฉะนั้นห้ามขายเด็ดขาดนะคะ ในช่วงแรกๆเราจะไม่ขายนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งที่เราเจอลูกค้าแล้ว เราจะต้องขายและนำเสนอณตรงนั้นนะ ไม่ ไม่ ไม่แบบนี้เสมอไปนะคะ ฉะนั้นขั้นแรกเลยนะคะ อาจจะคุยกับลูกค้าก่อน อ่า จะยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นลูกค้าที่รู้จักนะคะ ลูกค้าที่รู้จักเนี่ย สมมุติว่าเราแวะไปหาเพื่อน หาเพื่อนที่บ้านนะคะ เอ่อ อยู่ดีๆเราจะถามเพื่อนเลยเหรอว่า เฮ้ย เธอ เธอมีประกันหรือยัง เออ หรือบอก เฮ้ย วันนี้ตอนนี้ฉันขายประกันอยู่ เธอซื้อประกันไหม อันนี้ไม่ได้ ห้ามพูดเด็ดขาดนะคะ เอ่อ เราจะทักทายเพื่อนยังไง เข้าไปถึงบ้านนะคะ อันนี้คือเคสที่เรารู้จักและคุ้นเคยนะคะ พอเข้าไปถึงบ้านปุ๊บ เราก็อาจจะถามว่า โอ้ยเธอ ทำไมบ้านเธอจัดสวยจังเลย เธอซื้อไว้นานหรือยัง เออ นะ เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะสร้างสายสัมพันธ์ สร้างความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นนะ ชื่นชมเขาก่อนนะคะ หรืออาจจะถามว่า เออ เธอนี่ลูกๆไปไหนหมดเนี่ย ไปเรียน เอ่อ เริ่มไปเรียนแล้วใช่ไหม เรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว อา ลูกตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่ คือในระหว่างสนทนาเนี่ย เราจะป้อนคำถามแบบเนี้ยให้กับลูกค้า หรือเราเห็นสิ่งแวดล้อมของลูกค้าเนี่ย ดูแล้วเนี่ย โอ้ มันมีแบบเหมือนโชว์ อ่า เป็นรับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็สังเกตนะว่า เฮ้ย เธอ เธอไปได้รางวัลอะไรมา อย่างเงี้ย เป็นการเริ่มต้นความสร้างความคุ้นเคยเพิ่มมากขึ้น ในลักษณะที่เป็นลักษณะของการชื่นชมนะ การชื่นชม การ เอ่อ เสนอ การ เอ่อ สอบถาม คำ ขอคำแนะนำ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันเป็นการสร้างสายความสัมพันธ์ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เอ่อ เรา เราให้ความสนใจเขานะคะ อันนี้ก็คือในลักษณะของลูกค้าที่ ที่เราคุ้นเคย แค่เบื้องต้นนะคะ วันนี้เราจะคุยกันแค่สั้นๆนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่ ก่อนอื่นเลยอะเราต้องแยกกลุ่มลูกค้าก่อน ถ้าเป็นลูกค้าที่รู้จักแล้ว เราก็อาจจะทักทายเขาได้ถูกไหมเหมือนเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ส่วนถ้าเป็นลูกค้าที่ไม่รู้จัก เช่นเราไปเดินไปเที่ยว ตลาด ตลาดนัดหรือไปตาม พื้นที่ อืม องค์ องค์กรหรือไปร้านกาแฟหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่นะเอาพี่ยกตัวอย่างเป็นเป็นแม่ค้าแล้วกันนะคะถ้าสมมุติว่าเราจะเข้าไปคุยกับแม่ค้าเอาอยู่ดีๆเราก็จะไปถามว่าพี่ซื้อประกันชีวิตเรื่องเอ่อตัวสุขภาพไปหรือยังพอดีมันออกมาใหม่ ไม่มีทางอ่ะ <laughs> อาจจะโดนปิดการขายณตรงนั้นคือลูกค้าเป็นคนปิดการขายเองนะฉะนั้นถ้าเราไปเจอกับลูกค้าที่เราไม่รู้จักเช่นแม่ค้าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าแต่ละกลุ่มแต่ละประเภทเนี่ยการที่เราจะไปเริ่มต้นน่ะมันก็อาจจะไม่เหมือนกันถูกไหมอืมแต่นี่ถ้าเป็นแม่ค้า พี่จะพูดแบบนี้เอ่อพี่ขายดีไหมสมมุติแม่ค้าขายส้มพี่ขายดีไหมช่วงนี้น่าจะขายดีเนาะกับตลาดก็เปิดกันแล้ว อืมหรืออาจจะถามว่าเออพี่ <coughs> พี่อยู่ไกลไหมคะมาขายเอ่อแถวนี้บ้านอยู่แถวไหนคะเนี่ยอืม เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะให้วิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขา ตอนเนี้ยเขามาขายที่บางกะปิแต่บ้านเขาอยู่จนอยู่ฝั่งธนเฮ้ย อันเนี้ยเรามองเป็นเรื่องของความเสี่ยงได้เลยว่าต้องเดินทางมา กี่ชั่วโมงแล้วต้องเดินทางมาตั้งแต่แต่กี่โมงพี่พี่มาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ยเพราะตลาดเนี่ยมันเปิดตั้งแต่ตีห้าเห็นแม่ค้ามากันแล้วอะไรเงี้ยเออนั่นหมายความว่าถ้าลูกค้าอยู่ฝั่งธนเนี่ยมันก็คือ เฮ้ยมันเสี่ยงใช่ไหมเออถ้ามันเสี่ยงแบบเนี้ยเราก็อาจจะพูดคุยในลักษณะเรื่องของความเสี่ยงโอ้โหพี่เดินทางไกลจังเลยอืมพี่อย่างงี้ พี่เดินทางไกลแบบนี้นี่ขับรถมาเองหรือเปล่าหรือว่าแฟนขับให้ เนี่ย เป็นการเริ่มต้นที่แบบ เฮ้ยมันกลืนมันไม่ได้ตั้งใจจะมาขายถูกไหมนะเอ่อ คือคนคือคนทุกคนน่ะบางทีรีบร้อน รีบร้อนในการที่จะขายอยากขายอยากขายอยากนำเสนอและอยากปิดการขายเร็วนะคะแต่คุณเชื่อไหมคนเราเนี่ยเจอกันครั้งแรกเนี่ยบางครั้งเนี่ย มัน ความไว้วางใจอ่ะมันมันอาจจะไม่มีแต่คุณอาจจะทิ้งท้ายไว้ ก็ได้นะทิ้งท้ายไว้ว่าเออเดี๋ยวโอกาสหน้าหนูมาคุยใหม่นะเอออะไรอย่างเงี้ย คือครั้งแรกอ่ะไม่จำเป็นหรอกนะว่าเราจะต้องรีบแนะนำหรือนำเสนอให้กับลูกค้า อันนี้คือแบบ เกริ่นแบบง่ายๆแบบเนี้ยนะสร้างความคุ้นเคย ให้กับลูกค้าหรือสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีต่อลูกค้า นะแค่เบื้องต้นสั้นๆแบบนี้ก่อนนะฮะในกลุ่มลูกค้ารู้จักและไม่รู้จักแต่จริงๆแล้วเนี่ย จะสรุปแบบนี้ว่าการที่เราจะคุย กับลูกค้าเนี่ย สิ่งที่เราควรจะให้ได้มากที่สุดคือข้อมูลของลูกค้า ข้อมูลของลูกค้ามันจริงๆมันอยู่ที่ช่วงช่วงจังหวะถ้าลูกค้ากำลังโอ้ขายดิบขายดีอยู่งี้ไปวุ่นวายกับเขาก็ไม่ได้ใช่ไหมเออ นะหรือเราอาจจะบอกโอ้พี่หนูคุยกับพี่ถูกคอจังเลยเนี่ยมาทักเป็นไลน์กันไหมพี่ขอไลน์ได้ไหมเอออันนี้มันแล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์เอ่อกับเราหรือเราไม่ ทำให้ลูกค้าถูกใจหรือเปล่านะคะ ทีนี้ถ้าจะสรุปสรุปกันง่ายๆในจุดเริ่มต้นในการพูดคุยกับลูกค้านะคะสิ่งที่ตัวแทนเนี่ยควรจะให้ได้มามากที่สุดคือหนึ่งข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าเช่นลูกค้าอายุเท่าไหร่ มีลูกไหมโสดหรือเปล่าแต่งงานหรือยังทำอาชีพอะไรนะ มีภาระอะไรบ้างมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถค่าอืมอะไรค่าเช่าบ้านหรือค่าผ่อนบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นค่าใช้จ่ายหรือมีการบริหารการเงินด้วยวิธีไหนขอคำแนะนำจากลูกค้าไอเนี้ยมันเป็นที่เรื่องที่ยากมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราถามไม่เป็น เราถามแบบตรงๆได้ไหมพี่ค่าน้ำพี่เท่าไหร่ค่าไฟพี่เท่าไหร่ ถามตรงๆไม่ได้นะฉะนั้นถ้าถามตรงๆไม่ได้เราก็ต้องมีวิธีการพูดคุยซึ่งตรงเนี้ยจากจากเมื่อกี้ที่เราคุยไปสร้างสายสัมพันธ์แล้วใช่ไหมคะถ้าเรามีโอกาสเราอาจจะมาถามทีหลังถ้าถ้าในกลุ่มลูกค้าที่เราคุ้นเคยแล้วอะถามได้ถูกไหมเพราะเราคุ้นเคยแล้วเรารู้จักแล้วเราอาจจะถามไปว่าเฮ้ยโอ้ยที่บ้านอยู่กันหลายคนไหมโอ้พอลูกค้าบอกอยู่กันเจ็ดคนหุ้ยเจ็ดคนเลยเหรอโอ้ยเยอะเนาะครอบครัวใหญ่อ๋อมีพ่อมีแม่มีลูกแล้วก็มีเรามีภรรยาอย่างเงี้ยแสดงว่าเราก็รู้แล้วลูกค้าเนี่ย ภาระเนี่ยน่าจะหนักเออน่าจะหนักเพราะมีครอบครัวมีคนที่อยู่ในครอบครัวกันหลายคนเงี้ยเราก็ต้องสืบหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะกลับไปนั่งวิเคราะห์ว่า สิ่งที่ลูกค้ากังวลที่สุดและเป็นปัญหาของลูกค้าคืออะไร นะที่มันอยู่บนความเสี่ยง อาจจะไม่ใช่วันนี้นะคะแต่ขอทิ้งท้ายไว้แค่นี้ค่ะว่าถ้าเราจะเริ่มคุยกับลูกค้านะคะอย่าปิดการขายด้วยการตั้งคำถามปลายปิดคือซื้อประกันหรือยังหรือพี่มีประกันมากแค่ไหนหรือพี่ซื้อประกันกับหนูไหมไม่ได้นะคะฉะนั้นนะคะในบทแรกนี้ก็จะ ให้ทุกท่านเนี่ยลองไปฝึกดูนะคะว่า ถ้าเจอลูกค้าทำการบ้านไปก่อนเจอลูกค้าเป็นคุณหมอเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็น พนักงานบริษัทเราจะเริ่มต้นในการพูดคุย สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้ายังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ จะมาชี้แจงรายละเอียดหรือพวกข้อโต้แย้งต่างๆนะคะ ที่จะมาตอบโจทย์ เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยรู้วิธีการตอบและรู้วิธีการที่จะพูดก่อนที่จะเจอ เอ่อ เจอคำถามลูกค้า หรือเจอข้อบ่ายเบี่ยงของลูกค้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเป็นคลิปที่ดีนะคะ เป็นประโยชน์ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้คุณแม่ขอเมาส์ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ